นะคะรายการที่ สี่ โอนปิด มูลค่าสินค้าคงเหลือต้นงวดและปลายงวดนะคะ เข้าที่ ซี แอล ค่ะขยับมาใกล้ๆก็ได้นะ บันทึกรายวันค่ะ แล้วก็ จี เจ นี่แหละกดโอเคค่ะ จากนั้นก็เพิ่มนะคะ สามสิบเอ็ดปุ๊บ เราปิด อ่า ทีนี้เราจะปิดแล้วค่ะ เราก็ไปที่ช่องใช้ อ่า ลองกดจุดนะคะ A คือปรับปรุง E คือประมาณการ C คือปิดบัญชี R คือค้างรับค้างจ่าย งั้นครูขอ C นะคะ คือปิดบัญชีค่ะ ปิดตัว C กดโอเคก่อนแล้วเป็นตัว C นะคะ อ่า พอตัว C ปุ๊บ มันก็จะถามว่าต้องการปิดงวดบัญชีเดือนไหนก็คือเดือนหนึ่งเราก็กดโอเคปั๊บ นะเราเลือกค่ะว่าเราจะปิดอะไร เราจะปิดสินค้าคงเหลือต้นงวด เอ่อ ปลายงวดค่ะ เราก็กดปิดนะคะ อันนี้มันจะเป็นปลายงวดปิด เอ่อ สินค้าคงเหลือปลายงวดเนี่ย ตัวนี้คือสินค้าคงเหลือปลายงวด นะสินค้าคงเหลือปลายงวดเนี่ยมีเท่าไหร่เอามาเดบิตให้หมดนะคะ ทีนี้อันนี้ครูขอลบยอดไปก่อนนะด้านเครดิตตรงนี้ต้นทุนขายครูยังไม่รู้ว่าเท่าไหร่นะครูลบไปก่อน Enter ลงมาครูจะต้องเอาสินค้าคงเหลือต้นงวดมาเครดิตออกก็คือ หนึ่งศูนย์หนึ่ง สี่ศูนย์หนึ่ง Enter นะคะสินค้าสำเร็จรูปครูต้องมาเครดิตออก ต้นงวดเนี่ยครูจำได้ว่าเราต้องมาดูยอดว่าต้นงวดเรายกมาเท่าไหร่นะคะ สินค้าคงเหลือที่เธอมีอยู่ต้นงวดเธอมีอยู่ หนึ่งแสนสี่หมื่นสี่พัน เธอต้องมาเครดิตออก หนึ่งสี่สี่หนึ่งสองสาม Enter แล้วหนูค่อย เอฟ สอง เอฟ สอง นะทีนี้นะ เอฟ สอง ยอดมันก็จะโชว์ให้เห็นว่าด้านเครดิตต้นทุนขายของเธอคือ หกพันห้าร้อย นะคะ เสร็จแล้วค่ะ เอฟ สิบ ค่ะ yes.